đuôi nóc đuôi. không, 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 สวยนะท้องฟ้าใช่มาให้นี้ไปใกล้โนไท้องฟ้าสวยนยนะดูถ่ายรูปอกมา,ากสวยเลยดเนะี้ดูเนียเดดแบบว่า เราจะเกาะไปข้างหน้าหน่อย นส่เลยมี่เย้เย้เฮ้เม่ แต่เขาดีผ่อนเชื่อคนนี้นะไม่ได้หืมันลงม,มาข้างล่างเมื่อกี้น้องก็ปีนขึ้นไปใหม่อ,อ่าอือลเนี่ยนี่่ถึงม,อม้องใจทำงมาไม่รำคาเลยตังเขาแบบไก่ห้เลูกกัน้องไม่น้องเราแบง่งนะต้องหัวนะไม่เอาน้องหมอกให้ได้แค่ตัวจ้า <laughs> ไม่จับดีกว่าไม่กีนบินเร็วเลวชอบใจชอบใจ่เกาหน่อยเกาเยอะเกาเยอะเกาเยอะเก่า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 เอ๊ะเก่าปีกับีกหมเทอ่ะเก่าฉันอีกอะเก่าฉันกเก่งนะใกรเลี้ยงน้องเก่งอันเนี้ยดูดีเนาะเก่าแ้น้องฟินอย่างงี้สิเียา

จ้องหน้าแล้วจ้องหน้าแล้วบินแล้วนะไม่พันพันใช่เก้าคันศรถใจถูกใจใสแล้วไง10บานไปขีหาก่เลยหากเลยใช่ลูกไกทำกไกจ้องตามันจ้ใช่สัต์สื่อสารทางตา มาส่าที่มาเนาะมันจบแล้วอิ่มหรือยังดูซูบลงดูซุบลงแล้วเราเนี่ยใช่ไหมดูแบบแบตใกล้หมดแล้วแบตก้อนนี้ก็ถ่ายได้ยาวๆเดี๋ยวต้องกลับไปเอาแบตใหม่แล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อ พีชีเลยใช่ไหมยอมพิมแล้วเพิ่มเลยยอมเป็นทาสเออเนี่ยหลับตาเพเลฟินยอมเป็นทาสปินินต่อรูปเลยต่รูปเ้ห้นเห่งเข้าได้ขนานี้แล้วกอไม่ได้ยังเล่นขนาดนี้ ต้องทำท่ากลัวอย่าทำท่ากวจบป้าอะไรเน่ยเลื่ยงเลยเนี่ยแจะแงก่ากันจุ๊บปากยังได้เลยเนี่ยจุ๊บล้จุ๊บดมองหน้ามองหน้ามาเลยมองหน้ามาเลยมองหน้าไปเลยลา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 ลบตามันนะแล้วทำปากจุ๊บทำปากจุบทปากจุเอ้ยอเอาไกด์สื่อสายกระโได้เลย

回忆他。<noise> ทำอะไรที่บ้านสักอันหน่อยดิโอเคโอเคจะจัดการให้